ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang นะคะ รายการที่นำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อยอดความคิดของให้กับคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เนี่ยจากกระแสโลกร้อนนะคะ เราอยากให้คนหันมาปลูกต้นไม้กันเยอะๆค่ะ เราก็เลยนำเสนอเจ้าของไอเดียเก๋ๆค่ะ ต้นไม้กระป๋องนะคะ แล้วเราจะมาร่วมพูดคุยวันนี้มา2ท่านด้วยกันค่ะ กับคุณปณิธิปิยสถิตธรรมนะคะ เจ้าของไอเดียเก๋ๆนี้กับคุณพิมพาโพสุขนะคะ เป็นหัวหน้าการผลิตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยว ขอสัมภาษณ์ขอเรียกคุณอาเมื่อกี้เราคุยกันข้างนอกมาแล้วนะคะ
ครับผมได้ ครับผม
คุณอาคะจริงๆแล้วทำอะไร
ครับผม
ต้องซักประวัติย้อนหลังกันนิดนึง
ครับคือจริงๆแล้วผมก็เป็นเทคนิคการแพทย์ทำงานอยู่ห้องปฏิบัติการอะไรเงี้ยครับผม
ไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับต้นไม้มาก่อนเลย
ไม่เกี่ยวเลยครับผม
ไม่เกี่ยวเลย
ครับผมแต่ว่าคืออย่างต้นไม้เนี่ยเราใช้ความชอบคือเราชอบปลูกแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาในการแบบเหมือนเราทำงานห้องปฏิบัติการเนี่ยเวลาจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมแต่เวลาเราก็ปลูกต้นไม้แล้วก็จะไม่มีเวลาละ
อืม
อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
ออกมาจากห้องปฏิบัติการแล้วผมก็มาเปิดบริษัท
อืม ค่ะ
ทำเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์เหมือนกัน
อ๋อ
ครับผมก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ
อืม
ครับก็เห็นว่าทางต่างประเทศเนี่ยก็จะมีพวก can flower เป็นดอกไม้กระป๋องเนี่ยคือ
อืมอืมอืม
เขามีมาแล้วมานานแล้วหลายปีแต่ทำไมวะเราก็นึกมาทำไมคนไทยเราไม่มี
ค่ะ อ๋อก็เกิดไอเดียขึ้น
ใช่ไหมครับ ก็เกิดไอเดียขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนขอย้อนกลับไปที่เนี่ยเรียนอะไรมาคะเรียนจบด้านแพทย์มาหรือเปล่า
เป็นเทคนิคการแพทย์เลยครับเป็นคณะเทคนิคการแพทย์ครับ
เทคนิคการแพทย์เลย อ๋อก็เรียนยังไงก็มุ่งตรงสู่อาชีพนั้นทำตรงนั้นสักอยู่สักกี่ปี
ครับผม ได้2 ปีครับ
ได้2ปีค่ะ
ครับผมแล้วออกมาเปิดทำบริษัทตัวเอง
ค่ะ
ครับผมก็คือขายเครื่องมือแพทย์ก็คืออยู่แนวนั้น
ก็อยู่ในแนวนั้นอยู่
ใช่ครับแต่คือจริงๆเราก็อยากปลูกต้นไม้เราอยากคือเราเหมือนเป็นงานอดิเรกเรา
ว่า แสดงว่าไลฟ์สไตล์เป็นคนชอบอยู่กับต้นไม้
ครับ
อะไรอย่างนี้อยู่กับสวนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับไม่ค่อยชอบพบผู้คนเท่าไหร่เหมือนกัน
โอ้ เท่าไหร่นะคะทำไมปลูกต้นไม้นี่คุณพ่อคุณแม่
<laughs> ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นที่บ้านหรือเปล่าให้สอนให้รักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือเรื่อง
อ๋อ เคยทำสวนครับ
อ๋อ
ตอนเด็ก
ค่ะสวนที่ว่าหมายความว่า
ๆก็คือเป็นสวนผลไม้ครับธรรมดา
อ๋อของที่บ้านเองเนาะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็คือเลิกไปหมดแล้วแต่คือมันก็เหมือนว่าเราฝังใจว่าเออเราก็อยากปลูกเราชอบว่าต้นไม้ที่มันเอ๊ะมันแปลกดีนะ
ค่ะ อืม
ทำไม เราปลูกเองไม่ได้อะไรเงี้ยครับบางทีหรือเราซื้อจากสวนจตุจักรมาเนี่ยคือดอกเขาสวยเลย
อืมอืม อืม ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นสักอาทิตย์สองอาทิตย์น่ะเขาจะโรยแต่พอโรยปุ๊บเนี่ย
เรามาดูแลอื ม
มันจะไม่ออกดอกอีก
อืมงั้นแสดงว่าตอนที่ไปเห็นที่ต่างประเทศ
ครับ
เห็นต้นไม้กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีเหรอ่ะนั่นนานยังคะพี่
ครับ นานแล้วครับหลายปี
ค่ะ หลายปี
คือเมืองไทยยังไม่มีใครทำเลย
อื
เพราะว่าเราก็
ม
search ดูจากอินเทอร์เน็ตมั่งดูจากข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือไม่มีเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ว่าจะทำให้แบบว่าพกพาง่ายเป็น gift shop ใครปลูกก็ได้ในพื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยคือยังไม่มีใครทำออกมาเลย
ค่ะ อืม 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 อืม
ครับผม
นั่นก็ทำให้เกิดไอเดีย
ครับ
ก็กลับมาก็คิดละกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างนานไหมตั้งแต่ไอเดียที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็น่าเหมือนกันก็คือเราก็ต้องยอมรับเลยว่าแรกสุดเลยเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
can flower เลย
อืม
แม้แต่ปลูกต้นไม้ธรรมดาคือความรู้เราก็น้อยกว่าคนอื่นอยู่แล้ว
อืม
มีทางเดียวคือซื้อของเขามาแล้วลองทำดูเลย
อืม ค่ะ
ครับผมก็เลยลองปลูกดูเลยว่า
ก็ ซื้อมาจากต่างประเทศ
ซื้อมาเลยครับแล้วก็ลองปลูกเลย
แล้วตอนนั้นลองเป็นไงอืม
ก็คือหนึ่งก็คือเราจะได้เรารู้ทันทีเลยว่าหนึ่ง ไอเดียข้างนอกเขาโอเคเขาสวยกว่าเรา
ค่ะ
แต่ว่าตัวดินตัวปุ๋ยเนี่ย
ค่ะ
ในเมืองไทยเรามีดีกว่าเยอะ
อืม
เพราะว่าปัญหาที่เกิดก็คือหนึ่งเวลาปลูกเนี่ย ไม่โตก็มีถึงเขาจะให้เมล็ดเยอะ
ค่ะ
หรือเวลาปลูกโตขึ้นมาก็แค่แก่น คือไม่ถึงขั้นให้ดอกให้ผล
อ๋อ อืมเป็นเพราะว่ามัน
ครับผม
ไม่ได้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยหรือเปล่า
อ๋อผมซื้อมาหลายชนิดครับก็คือซื้อแบบว่าทั่วไปเลยเหมือนเทียนซ้อนการ์เด้นหรือมะเขือเทศเลยอะครับ
ตรงนั้นด้วยไหมคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะก็แบบธรรมดาเลยอืม
ธรรมดาเลยครับผมก็ดูคือดูข้อเสียคือแล้วก็ดูว่า
ค่ะ
อันดับหนึ่งเลยผมว่าอยู่ที่ตัวปุ๋ยหรือดินที่เขาใส่ในกระป๋อง
ค่ะ ค่ะ
ว่าเขามีอะไร
อืม
เราก็ดูมาศึกษามา
อืม
คือก่อนอันนี้มันโชคดีของผมว่าคือเราชอบปลูกต้นไม้หรือ
อืม
มีพอมีแบบพื้นเลย
อ๋อ
ก็พอรู้ว่าเออไอตัวนี้คืออะไร
น่ะ
ครับแล้วไปหาเปิด
แสดงว่าปลูกต้นไม้แล้วเขาเรียกอะไรมือขึ้นมือเย็นเหรอหรือยังไง
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวเนาะ
เพราะตอนนี้ผมทำอย่างนี้มามืออะไรก็ได้ครับ
เขา มืออะไรก็ได้นะแต่แล้วทำไมก็ปลูกแล้วมันไม่โตอะไรอย่างนี้ทุกทีล่ะเป็นเพราะว่าเรื่องการดูแลใช่ไหมฮะอืม
<laughs> อืม เกี่ยวผมว่าไม่เกี่ยวกับมือเย็นมือร้อนเพราะว่าที่ผมทำหรือให้น้องหรือให้คนเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าหนึ่งดูแลสองและอีกอย่างคือหนึ่ง ต้นไม้แต่ละต้น
ค่ะ
ไม่เหมือนกันยิ่งถ้าต้นที่ค่อนข้างจะหายากหรือบางทีแบบดอกค่อนข้างสวยเนี่ย
ใน อืม ค่ะ
หนึ่งก็คือเกิดจากการว่าหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะใส่ปุ๋ยเร่ง
อ๋อ
เวลาให้ดอกใหญ่เขาต้องมีปุ๋ยเพิ่ม
เร่งดอกเร่งโตอ๋อ
เร่งดอกเร่งโตอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเอาละเอาไอเดียกลับมาพกกลับมาบ้านกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างก็นานเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ตอนนั้นได้พัฒนาหรือว่า ตัวผลิตภัณฑ์ยังไงคะ คือเราต้องมาเรื่องโหมันรายละเอียดเยอะนะเนี่ย
ก็อันดับแรก คือเยอะหมดเลยครับเพราะว่าหนึ่ง
ค่ะ
เราต้องเขียน concept ออกมาก่อน
อ่าว่า
ว่าเราจะอยากให้มันเป็นเหมือนของเขาเลยไหม ก็คือหนึ่ง
อืม
ขนาดเล็กกระทัดรัดปลูกง่ายในพื้นที่จำกัดแต่
ค่ะ อืม
ของเขาคือจริงบ้างไม่จริงบ้างคือบางครั้งขึ้นไม่สวย
อืม
เราทำไงให้สวยกว่าเขา คือถ้าทำอะไรคือถ้าทำเหมือนเขาอะเราอย่าทำดีกว่าเราทำให้ดีกว่าเขาดีกว่า
อืม อืมให้แตกต่าง
ใช่ครับคือแตกต่างทางด้านแบบว่าคุณภาพไปเลย
อืม คุณภาพดีอืม
ให้ต่างไปเลย
ค่ะ
ครับผมก็คือมันปัญหาใหญ่คือตรงนั้นเพราะว่าตัวแพ็กเกจข้างนอกเนี่ยเรามันสามารถดัดแปลงได้หมดเลย
ค่ะ อืม
จะใช้แบบไหนก็ได้ใช้เป็นกระดาษกระป๋องพลาสติกกระถางอะไรได้หมดอยู่แล้วแต่ว่าต่างกันที่ตัวปุ๋ยข้างใน
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ อ่าโอเค concept ได้ละ
ครับ ครับ
นะคะได้ concept แล้วว่าเราจะทำอะไรทีนี้แล้วอะไรต่อไปขั้นตอนต่อไปคือ
หาอุปกรณ์
หาอุปกรณ์โอเค
ได้ concept แล้วเราก็ต้องหาตัว
ค่ะ
อุปกรณ์ตัวปุ๋ยเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไล่มาเลยครับก็คือหาคุณสมบัติมาเลยว่าณตอนนี้มันสามารถทำได้ถึงขั้นไหนแล้วเพราะว่าคือจริงๆแล้วเหมือนโลกาภิวัตน์นะครับว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์วัสดุเนี่ยมันมีการผลิตมาใหม่
อืม
แบบใหม่ๆขึ้นมาได้เยอะ
อืมตอนนั้นหาข้อมูลยังไงฮะ
คือณตอน อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลยครับ
อ๋ออินเทอร์เน็ต
แล้วก็หนังสือ
สมัยนี้อืมค่ะ
อ่าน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 อย่างเดียวเลยว่า เชิงหนังสือเชิงเกษตรหนังสือแบบว่าเป็นเกษตรสมัยใหม่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อย่างถ้าของคนไทยนะตอนนี้ก็คือเหมือนปุ๋ยหมักชีวภาพ
อ๋อ
ไคโตซาน
ค่ะ
ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแต่ว่ามันจะมีปัญหาที่ว่าถ้าเราเอาน้ำมันบรรจุกระป๋องเนี่ยหนึ่งเชื้อราเราคุมเชื้อโรคคุมได้ไหมถ้าเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ
อืม อืม ค่ะ
สองคือกลิ่น
อืม
ถ้าไม่สะอาดเนี่ยออกแน่
อ
สามืมันเหมือนเรียกว่าอะไรอะ
ม
หมักชีวภาพอะครับมันชีวะก็คือใช้สิ่งที่
ค่ะ
ไม่มีชีวิตแต่ว่ามันความรู้สึกคนซื้อไปจะรู้สึกยังไงบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ชอบ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ตัวปุ๋ยสังเคราะห์
ค่ะ
ผมคิดว่าควรจะใส่หรือไม่ควรใส่
ค่ะ
ครับผม
ตอนแรกก็หลังจาก concept ก็เรื่องของหาของละ
ใช่ครับ
มีไม่ได้ตามที่ใจคิดมั้งไหมคะหรือว่าวัสดุมออย่างเช่น
มีเยอะครับ เพราะแรกสุดเลยผมว่าจะหาเหมือนเขาเลยหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ของเขาจะ
เหมือนเขานี่คือเป็นกับ
ของเขาจะประกอบด้วย vermiculite กับขี้เลื่อย
อ๋อค่ะ
อยู่แค่สองอย่าง คือคุณสมบัติเขาแค่ vermiculite กับขี้เลื่อยจริงๆมันก็เพียงพอแล้วเพราะว่าแต่ปัญหาคือขี้เลื่อยเนี่ยถ้าอ่านลึกจริงๆมันมีหลายชนิด
ค่ะ ค่ะ
มันปัญหาที่เกิดจากขี้เลื่อยจริงๆคือมันมีว่าถ้าขี้เลื่อยจากต้นที่มียางมาก
อืม
มันจะมีผลไม่ดีกับตัวเมล็ด
อ
สารอาหารอาจจะไม่ครบอาจจะเป็น
ืม ก็มีรายละเอียดลึกลงไปอีก
ลึกลงไปอีก
อืมซึ่งตอนนั้นคุณอาไม่ทราบหรอก
ไม่รู้เลยครับ
ก็คือมาศึกษาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละอ๋อ
ใช่ครับหรือหนังสือเลยครับว่าคือ แยกไปคือก็คือไปคณะเกษตรไปอ่านมาเลยครับไปอ่านเหมือนเราไปเรียนเองอ่ะไปเริ่มขึ้นใหม่
อืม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  ที่บอกว่านานเพราะว่าศึกษาข้อมูลนี่แหละ
ใช่ครับผมแล้วก็ลองเลยพอได้มาคือทำเหมือนเขาเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ปึ๊บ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 ซื้อมาอย่าง vermiculite เนี่ยก็คือเป็นสารสังเคราะห์
อืม ค่ะ
จากธรรมชาติจริงๆก็คือเป็นแผ่นซิลิก้าแต่สามารถย่อยสลายได้100%ก็คือ
อ่า อ๋อ
คุณสมบัติเขาคืออุ้มน้ำได้
อืม
เพราะว่ามันจะเหมาะในการใส่กระป๋อง
ค่ะ
เพราะว่ามันสามารถอุ้มน้ำเวลารดน้ำเนี่ยเราจะได้ไม่เสียเวลาให้มันไหลออกมาทิ้ง
อืม
เพราะปกติเวลาปลูกกระถางทั่วไปอย่างเงี้ยครับก็คือหนึ่ง
ค่ะ
เรารดน้ำลงไปเนี่ยพืชหรืออะไรเนี่ยเขาได้รับน้ำประมาณแค่30หรือ40 60นี่คือไหลออกไป
อืม ไหลออกไปข้างล่างหมดอ
เสียของหมดื แล้วมันจะเลอะเทอะถ้าเราปลูกบนโต๊ะ
ม ค่ะ
ครับผมเราก็ต้องหาตัวสามารถเก็บน้ำอมน้ำอุ้มน้ำสามารถพืชกลับมาใช้ได้อีก
อ๋อ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมค่ะก็ในเรื่องของ เตรียมอุปกรณ์ละ
เตรียมอุปกรณ์ครับผม
ก็เจอทุกอย่างมากมายวุ่นวายมีคิดจะเลิกทำไหม
<laughs> โอ้เยอะครับ
เหรอฮะตอนเตรียมแน่นะ
เพราะมีความ ครับเพราะมีความรู้สึกว่าเราจะทำไปทำไมเราจะขายได้หรอเพราะตอนแรกสุดเราทำเพราะว่าเราอยากเอาชนะเขา
อืม อืม ค่ะ อ๋อว่าฉันทำได้ดีกว่ายังไงอืม
เราอยาก ใช่แล้วอยากรู้ว่าคือเหมือนเราซื้อมาแล้วเราหงุดหงิดว่า เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นหลอกลวงหรือเปล่า
อ๋อ
ซื้อมาเสียกระป๋อง100เนี่ย
ค่ะ
เอาเงินไปทิ้งแหละต้นไม้ไม่ขึ้น
ค่ะ อืม
ครับอะไรอย่างเงี้ยเราเลยมีความรู้สึกว่าเออเราอยากเอาชนะเราต้องว่า
อืม
คนอื่นทำได้เราก็ทำได้
อืม
แค่นี้เองครับ
ค่ะ
ก็เลยแต่เรื่องซื้อขายอะไรตอนนั้นคือยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดแค่จะเอาชนะในสิ่งที่อยู่ในมือก่อนนี่แหละ
เพราะว่า <laughs> เขามีความรู้สึกว่าถ้าเราทำเองได้เนี่ยเราก็ปลูกของเราเองได้อยู่แล้วเราไม่ต้องง้อไม่ต้องไปซื้ออะไร
ค่ะ อ่าอ๋อเพราะเราชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วไงใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือเราทำสำเร็จรูปเนี่ยวันไหนเราอยากปลูกเราก็เอาปุ๋ยมาตัวนั้นมา
ค่ะ อ๋อ
หย่อนเมล็ดลงไปก็เสร็จแล้ว
อืมอืม
ครับผม
นะคะแล้วที่บอกว่าคิดจะว่าเออไม่ทำละไม่เอาชนะแล้วมีไหม
คือจริงๆแล้ว มันบางตัวเนี่ยเราไม่รู้จักเลย
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้จะหาที่ไหนเหมือนกัน
ไอ้ที่ว่านี่คือตัวอะไรคะ
ก็หลายตัวฮะก็คืออย่างแหล่งซื้ออย่างจริงๆตัวประกอบหลักก็มีพวก
ค่ะ
vermiculite peat moss perlite
เออ
ภูไม้หินภูเขาไฟบด อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อที่จะมาเป็นส่วนผสมของดินเนี่ยเหรออ๋อ
ใช่ครับจริงๆมันมีอย่างอื่นอีกสี่ห้าตัวเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าบางทีแค่ตัวเนี้ยเราก็
จะไปหายังไง
จะไปหาตรงไหน
อืมแล้วทำยังไงล่ะตอนนั้น
ที่สุดท้ายคือจตุจักร
มีทุกสิ่งในโลกที่จะรู้จัก
มีทุกสิ่งในโลกจริงๆมา
ค่ะแล้วเจอไหมคะหาเจอหมดอืม
ก็มีครับแต่ว่ามันแตกต่างคือราคา
อ๋อ
บางที่ราคาสูงมากแต่บางที่ราคาก็ต่ำแต่คุณภาพก็จะต่ำตามราคา
ค่ะ อื
แล้วก็ต้องไปนั่งคัดอีก
ม ค่ะ
นั่งคัดไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ่ะแล้วตอนที่ได้ concept อ่ะศึกษาข้อมูลวัสดุต่างๆวัตถุดิบต่างๆลองผิดลองถูกมาแล้วมันสำเร็จและภูมิใจนี่
ครับ
ได้ยังไงอะ
ก็
ว่าใช่แล้วแบบนี้เลยมีไหม
คือเกิดจากการลองผิดลองถูกเนี่ยครับก็คือเรารู้ว่าอันเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนคุณสมบัติซ้ำกัน
อืม
เมื่อผสมรวมกันเนี้ยมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่เปลืองเรา
อื
แล้วก็เอาเปลี่ยนแล้วก็อีกตัวมาใส่ลงไป
ม ค่ะ
ก็คือหาคุณสมบัติแรกก็คือ1ปุ๋ยต้องการอะไรไนโตรเจนฟอสฟอรัสแคลเซียม
ค่ะ
มาตรฐานพื้นฐานเลย
ค่ะ
ก็หาสารที่ต้องการมีคุณสมบัติตรงนั้นอย่างหินภูเขาไฟเนี่ยให้แคลเซียม
อืม อืม
อย่างจะหาตัว peat moss เนี่ยจะมีสารอาหารค่อนข้างจะครบ
อืม ค่ะ
แต่ราคาจะสูง
อืม
แล้วก็จะลดปริมาณเขาตรงนั้นไปหน่อย
อืม
แล้วก็ตัว vermiculite คืออุ้มน้ำ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวคุณสมบัติคล้ายภูไม้คือปูนขาวปรับความเป็นกรดด่างของดิน
อืม อืม
ครับผมก็คือพอผสมลงไป
อืม
แล้วก็แยกตรงปรับอัตราส่วนอีก
อืม
พอปรับอัตราส่วนได้ปุ๊บ เราได้มา
อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวก่อนนะหา สิ่งวัตถุดิบทั้งหมดมารวมกัน
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่ามันจะ
จะได้
เสร็จสำเร็จไม่ใช่
ไม่ใช่
ในเรื่องของสัดส่วน
ใช่ครับ
ก็มีผลอีก
ครับผม
โอ้ตรงนี้ก็ต้องปรับไปปรับมา
ปรับคือตรงนั้นนะครับพอได้เริ่มได้ก็คือ
ค่ะ
ล็อตแรกคือที่ได้มาพอดินได้ที่ปุ๋ยได้อย่างนี้มา
ค่ะ
ต้นไม้โตแต่พอโตได้สักพักจะเริ่มเหี่ยว
ค่ะ อืม
ปัญหาคือหนึ่งอ่ะเราดูว่ามันเหี่ยวเพราะอะไรหนึ่งเกิดจากรากเน่าบางเสียน้ำเยอะเกินสองบางครั้งคือโตไปก็แกลน
อืม อืม อืม
แปลว่าขาดอะไร
ค่ะ
ขาดการโตขาดไนโตรเจนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เพิ่มค่อยๆเพิ่มตัวนี้
อืม อืม
ลดตัวนี้ไปเพราะว่าบางครั้งถ้าดินเป็นกรดหรือเป็นด่างเกินไปมันก็พืชก็จะไม่โตอยู่แล้ว
อื มก็แสดงว่าต้องเป็นคนช่างสังเกต
ต้องก็คือได้จากประสบการณ์เหมือนเราจบเทคนิคการแพทย์คือมันมีการทดลอง
อ๋อ
ตลอดเวลา ก็คือมันเหมือนเราแบบอาจจะได้ตรงเนี้ยครับว่าใส่ลงไปว่าเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
มาตรงนี้นิดนึงนะ
อืมอืมเออก็ลองเปลี่ยนดูซิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีผลที่แตกต่างกันออกมา
อะไรเงี้ยครับ ใช่ ครับ ครับผม
อ่ะจนสำเร็จละเริ่มเป็นธุรกิจตัวนี้ได้ยังไง
ก็คือพอทำออกมา
อืม
มันเยอะ
ไม่ได้เอาไปแจก
แจกเลยครับตอนแรกก็แจกแจกก็บอกเอ้ยเราเสร็จแล้วนะทุกคนคือเขาไม่เชื่อ
แจกหมดค่ะ อ่า
เพราะเขาไม่คิดว่าหน้าอย่างผมจะทำได้
แต่เราทดลองมาแล้วล่ะอันนี้
เราทำแล้ว
เราทำแล้วเรามั่นใจไหมตอนที่แจกเขามั่นใจไหม
ครับผม ไม่ค่อยมั่นหรอกครับ
ไม่
คือบางคนก็คือบางคนบอกว่า อย่างผมเนี่ยเขาไม่คิดว่าจะผมจะทำอย่างนี้ได้อยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
เออผมก็บางทีผมก็ชอบเที่ยวชอบอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยครับผม
อ่าค่ะ
แต่พอปลูกมาบางคนก็พูดอย่างเนี้ยครับมือร้อนมือเย็น
เออใช่เพราะผู้ใหญ่เขาพูดไง
ไม่ขึ้นหรอก หรือบางคนบอกอุ้ยพี่ปลูกแล้วไม่เคยขึ้นเลย
นั่นน่ะสิอืม
ก็งั้นบอกอ่ะงั้นพี่ลงไป
ลองดู
เอาตัวนี้ไปพี่ไปหย่อนไปเลยนะ
แจกเยอะไหมตอนนั้นที่บอก
ก็ค่อนข้าง
ค่อนข้างให้ลอง
เยอะครับ ครับ
feedback กลับมาเป็นยังไงบ้าง
ทุกคนภูมิใจ
จริง
คือบางคนแค่ว่าแค่เขาปลูกขึ้นเขาก็ดีใจแล้ว
อ๋อ
มันจะมีความรู้สึกแตกต่างว่าเราซื้อที่เป็นดอกมาเอาตั้งไว้เฉยๆกับปลูกด้วยมือเองแล้วค่อยโตเนี่ยผมว่ามันมีการแบบว่าเหมือนเราเลี้ยงปลาพอปลาค่อยๆโตหรือออกลูกออกหลานเนี่ยมันก็ภูมิใจนะ
ค่ะ แล้วมันค่อยๆโตอ่าเราดูแลอืม ค่ะ ค่ะ อ
ทั้งๆที่ปลาชนิดเดียวกันถ้าเราซื้อโตแล้วมาจากข้างนอก
ืม อืม
ความรู้สึกมันจะต่างค่อนข้างต่างกัน
ค่ะ